จากคำจำนั้นอีสานแดนดิน ถิ่นที่ราบสูง คุณเขาย่างยุงไรนาพฤกษ์ไพร น้องคายอุดรขอนแก่นคนงามน้ำใจ เมืองเลยมิใช่ว่าไกล อยู่ใกล้หนองบัวลำพู จากคำจำนั้นบึงกาฬสกล คนสวยหน้ามน งามแท้แม่ยอดพระทู นครพนมมุกดาหารชมตรู แพรผ้าไหมพรังพรู อยู่ที่กาฬสินธุ์ ยโสธรอำนาจเจริญอุบล ศรีสะเกษเลิศล้น ดอกลำดวนใกล้เมืองสุรินทร์ มหาสารคามบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดชมชิน ล่องไปเที่ยวถิ่น นครราชสีมา จากคำจำนั้นอีสานแดนดิน ถิ่นที่ราบสูง คุณเขายังอยู่รื่นรมหนักหนา ท่องเที่ยวไทย ให้เพลิดเพลินชีวา กระเจียวดอกไม้ชายป่า โสภาเมืองชัยภูมิ